ค่ะสวัสดีค่ะพี่แจ็คฟีนิกซ์นะคะ วันนี้พี่แจ็คจะมาเปลี่ยนสีผมตัวเองแล้วก็เติมโคนสีผมด้วยนะคะ นี่ สีนี้มีแต่คนทักว่าโทรมไปหรือเปล่า ยอมรับค่ะตอนแรกเล่นตอนแรกทำสีเป็นออกสีหม่น แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงคราวที่แล้ว ประมาณอาทิตย์ที่แล้วพี่แจ็คสระผมด้วยแชมพู รักษาหนังศีรษะเนื่องเกิดมาจากอาการคันมากนะคะสระผมแล้วนอนก็เลยคันหนังศีรษะพี่แจ็คก็เลยใช้แชมพูขจัดหนังศีรษะ ให้ลดลดอาการคันนะคะแล้วก็เม็ดสีมันหลุดนะคะพี่แจ็คก็เลยวันนี้ จะให้ช่างเชอรี่นะคะมาเลยลูกมาเติมสีผมเติมสีผมให้แล้วก็พอดีวันพุธนี้จะไปงานของเวลล่าเทนวิชั่นด้วยค่ะมีช่างโอมแล้วก็ช่างหนูดีนะคะที่เขาได้ตำได้ ได้เข้าแข่งขันได้เข้ารอบติดสองในแปดคนนะคะของเทนวิชั่นนะคะพี่แจ็คจะไปงานน้องนะคะงานตัดสินนะคะอยากไปฟังผลประกาศด้วยตัวเองค่ะโอเคตามไปดูนะคะว่าพี่น้องเชอรี่จะทำสีอะไรให้พี่แจ็ค เรียบร้อยแล้วจ้าโอเคป่ะ สีสวยนะเชอรี่มาเชอรี่ค่ะนี่คือช่างค่ะช่างเชอรี่ค่ะ คนไหนอยากได้สีผมแบบนี้เดี๋ยวค่อยมาหลุดเป็นยังไงนะคะ
มันจะค่อยๆ fade แล้วมันจะหม่นขึ้นเรื่อยๆค่ะ
โอเค
เดี๋ยว
บอกเพื่อนๆหน่อยสิคนจีนหรือชาวจีนนะคะเรียนเชิญเลยลูกบอกเขาเลยบอกว่าผมอย่างนี้มาทำสีที่นี่
呃，如果有谁想要换颜色啊，然后可以来到我们 Phoenix at One 这一边，然后我们可以帮你改造成不一样的你。
อืมโอเคบ๊ายบายค่ะเชียร์เชียร์
OK，谢谢。